สวัสดีค่ะวันนี้จะมาปล่อยสกุชชี่นะคะที่เห็นนี่ เป็นพัสดุนะคะ ถ้าพูดไม่ชัดต้องขออภัยนะพูดไปใส่เหล็กมาค่ะ แล้วก็ถ้าเสียงพัดลมต้องขออภัยด้วยนะนี่นะพัดลมว่าเสียงรบกวนต่างๆนะคะ ถ้าแสงมันมืดไปก็ต้องขออภัยด้วยนะ ไม่ต้องไปยุ่งผมแล้วนะอันนี้เพิ่งนอนตื่นนะคะนี่ อันนี้ที่เห็นเนี่ยก็จะเป็นไปรษณีย์เนี่ยโอ้หนักมากเอ้ย
ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด
อันนี้เราจะไปแกะอยู่ที่บ้านกันจะเป็นประมาณนี้
ทีมใดจะได้ไปต่อเพื่อลุ้นถ้วยเงินศักดิ์สิทธิ์แฟนลูกหนังอย่าพลาดชม
นี่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูสกุชชี่ที่ปล่อยกันเลยค่ะ ค่ะก็มาดูกันเลยค่ะ ก็เป็นมาดูชิ้นที่แพงที่สุดแล้วก็แรงที่สุดนะคะ เราขายแค่2ชิ้นนะ เดี๋ยวก่อนแม่ให้ดูดีกว่า ไปดูชิ้นที่2กันเลยนะนี่จะเป็นครีมพับกระต่ายนะคะ มีบาวเซนนะคะ แต่ว่าเราแกะไปแล้วก็ติดให้เรียบร้อยแล้วนะคะนี่นะ แพ็กเกจไม่ค่อยยับเลยนะนี่ยังใหม่ๆอยู่เลย
เป็นอะไรหรือเปล่าคะหมอนนท์
ตัวนี้เนี่ย มีตำหนิแค่หูนะ
เปล่าครับ ไม่ได้เป็นอะไรครับ
ถึงหวาหวาจะไม่ได้เรียนจบหมอมาแต่ก็พอจะวินิจฉัยอาการออกนะคะ
แค่หูแค่นี้ค่ะ
ว่าคนที่ตอบว่าเปล่าไม่ได้เป็นอะไร
ค่ะเดี๋ยวไปดู
คือคนที่กำลังเป็นอะไร
ชิ้นที่แพงที่สุดแล้วก็ลายที่สุดกันเลยค่ะ
ง่ายๆเลยครับ
ในตอนนี้
ผมคงจะเหนื่อยมั้งวันนี้ผมวิ่งวุ่นมาทั้งวันเลยครับ
ค่ะก็จะเป็น English Bread ไม่ใช่แล้วเป็น Cutie Creative นั่นเองนะจะมีตัวนี้อันนี้มันหายนะ
นั่นสิคะ ทั้งผ่าตัดคนไข้ทั้งเคสฉุกเฉิน แล้ว นี่ก็ จะ2 ทุ่มแล้วนะคะ หวาหวาว่า หมอถอดเสื้อกาวออกแล้วก็พักงานในโรงพยาบาลได้แล้วล่ะค่ะมีหมอเวรคอยรับช่วงต่อทำหน้าที่ในภาคกลางคืนอยู่แล้ว
เป็น 2011ค่ะ แล้วก็มีตำหนินะสอบถามตำหนิได้นี่นะ ถ้าเกตก็ยับนิดหน่อย
ก็ กำลังจะกลับเหมือนกันครับ แล้วคุณวาวาล่ะครับ ยังไม่กลับบ้าน
ก็
ตัวนี้เนี่ยเราว่ามันแรงราคาในราคา
ตามหมอนนท์ไงคะ
1,500 บาทเท่านั้น
อ้าว ลืมแล้วเหรอคะ หมอมีสิทธิ์เลี้ยงข้าวหวาหวามื้อนึงนะ
อันนี้เนี่ย
แล้วตอนเนี้ย
เราไม่รู้นะมันเลิกผลิตยังถ้ามันเลิกผลิตแล้วเราก็จะขายแค่
หวาหวาก็หิวมากแล้วด้วย ยังไม่ได้ทานข้าวเย็นเลยอะค่ะ
ไม่ใช่ดิ ถ้ามันยังผลิตอยู่เราก็ขายแค่ 1,300 บาท ถ้ามันเลิกผลิตแล้วก็ 1,500 บาท
หมอก็ยังไม่ได้ทานข้าวเย็นเหมือนกันไม่ใช่เหรอคะ อ่ะ หรือว่า
ลาไปด้วยกับ 2 ชิ้นนี้
หมอไม่อยากไป ไม่เป็นไรค่ะหวาหวาไม่บังคับ
เออคือ ผมก็หิวเหมือนกันครับ